สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน 1-16 ธันวา มากันที่ธาตุสุดท้าย ธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิก เรามาดูกันว่า งานเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร นะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะน้ำ อ่ะเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกเป็น5เหรียญระมัดระวังในเรื่องของการเงินค่ะอาจจะมีคนมายืมเงินก็ได้นะ เรื่องของการเงินเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักการเซ็นสัญญาลงนามอะไรก็ตามช่วงนี้คิดหนักคิดมากเลยนะมีอะไรต้องคิดเยอะแยะเลย ช่วงนี้เป็นการ save save มองถึงการ save cost เห็นไหมตั้งใจทำงานค่ะงานคือเงิน งานยังเป็นเงินที่ทำให้คุณมีรายได้อ่ะมา โอเค มา เรามาดูกัน ไพ่ใบแรก งานการงานการเงินและความรักไพ่ใบแรกเป็น5เหรียญค่ะอย่างที่บอก Five of Pentacles เป็นลักษณะของเงินหมุนเป็นลักษณะของเงินไม่พอเป็นลักษณะของเงินขาดแคลน เป็นลักษณะของเงินที่เป็นเงินสดนะเป็นเงินสด <laughs> หรือมีคนมายืมเงินก็ได้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเราการเซ็นสัญญาลงนามหรือใครมาขอค้ำประกันอะไรก็ตามอย่าไปค้ำนะจ๊ะอันตรายอันตรายมีความอันตรายในเรื่องของการค้ำประกันอาจจะเกิดคดีความโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ นะจ๊ะ ลักษณะแบบมันเงินมันเป็นเงินหมุนเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปอะไรแบบเนี้ยปัญหาของการเงินเนี่ยต้องแก้ไขโดยด่วนเหมือนกันนะอาจจะเสียเงินก็เล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่โตเลยเรื่องวุ่นวายเบาๆอาจจะเป็นกลางๆเดือนก็ได้อาจจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องของเงินก้อนที่ต้องใช้แล้วมันไม่พอใช้ต้องประคับประคองตัวเองไปก่อน นะคะประคับประคองตัวเองในสถานการณ์การเงินเนี่ยถ้าคุณวางแผนกับการเงินดีๆมันก็มีทางรอดอยู่นะ มันมีทางรอดไหมมันรอดค่ะมันมีทางรอดอยู่ ก็ระมัดระวังดีๆแล้วกันนะจ๊ะโอเคไหม ระมัดระวังในเรื่องของ คำพูดค่ะอาจจะเป็นคำพูดหรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมเรารู้สึกไม่พอใจกับอะไรแต่เราพูดได้ไหมอะเราพูดได้เราอาจจะพูดไม่ได้อยากจะพูดมากๆเลยแต่ก็เป็นอารมณ์ของพูดไม่ได้นะจ๊ะ ช่วงนี้มีความคิดหนักคิดมากหลายหลายเรื่องเลย สิ่งที่คุณจะต้องทำคือทำใจยอมรับแล้วก็หาทางแก้ปัญหา จะผ่านพ้นไปได้ดีนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันหนักหน่อย อารมณ์คือหนักหน่อย เหนื่อยหน่อย เครียดมากหน่อยช่วงนี้นะคะ การคิดช่วงนี้ไม่อยากไปไหน อยู่เก็บตัว เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ออกสังคมกำลังหาทางออกให้กับตัวเองก็ได้ เป็นลักษณะของคนที่หาทางออก จริงๆเงินน่ะสถานการณ์การเงินนะคะมันอาจจะมีทางออกแหละนะคะ มีทางออกมากเหมือนกัน จะซื้ออะไรก็ระมัดระวังนิดนึง ถ้าอะไรไม่ควรซื้อก็อย่าเพิ่งไปซื้อ การงานช่วงนี้การงานมีความโดดเด่นอยู่เงียบๆ มีความแปลกๆ คืองานน่ะ มันเป็นงานประจำก็โดดเด่นอยู่นะ หมายถึงแบบก็ทำงานไปเรื่อยๆนั่นแหละ เวลาบริหารจัดการในเรื่องของเวลาถ้าคนมีงาน เขาเรียกว่ามีงานที่สอง แล้วก็ระวังความขัดแย้งกับพี่ที่ทำงานก็ได้ เพื่อนที่ทำงานก็ได้ทำให้เราคิดหนักคิดมาก เงินทองอ่ะ มันอาจจะพอใช้แต่ว่าพอแบบเขียมเขียม การทำงานยังไม่ราบรื่นนัก เรียกว่ามันมีความมั่นคงแต่ไม่ราบรื่น อย่างที่บอกการประชุมอ่ะ การวงประชุมวงเสวนาอะไรเงี้ย ถึงเวลาแล้วที่เราต้องวางแผนในเรื่องของการงานดีๆนะคะ บางทีแบบเรารู้สึกว่าวางงานให้เป็นระบบระเบียบ หรือก็สร้างระเบียบวินัยในการทำงานสักนิดนึงบางทีก็อยากจะทำบางทีก็ไม่อยากทำ สับแล้วก็จัดสรรเวลาให้มันดี ขอไพ่ ขยายเรื่องของ5เหรียญหน่อย โอ้เดี๋ยวก็ผ่านพ้นค่ะไพ่ใบนี้มาเราคิดว่าเราไม่มีทางรอดค่ะรอดทุกอย่างรอดทุกแนว รอดทุกแนวลบ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนที่แบบอะไรก็เกิดขึ้นได้ฉับพลันทันด่วนเทวดาประจำตัวดี เขาเรียกว่ามีบุญเก่ามาหนุนนำเราคิดว่าโอ้ยมันจะหาทางไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยไม่มันมีทางออกมันมีทางออก บางทีคุณอาจจะ introvert เกินไปไหมไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายไงเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอะไรคนเดียวไม่ชอบคนจุกจิกหรือเปล่าคะ มันอาจจะเป็นเราก็ได้ที่เราไม่ชอบคนจุกจิกแต่เราไม่สามารถที่จะไม่ให้ใครมาจุกจิกเราได้อะ คือเราอยากทำงานคนเดียวแต่มันไม่ได้สิมันเป็นระบบราชการระบบบริษัทก็ต้องมีคนมาวุ่นวายเราเป็นธรรมดาใช่ปะล่ะ เราก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจไม่โอเคอะไรเงี้ย การเงินเนี่ยมันจะรอดได้แต่มันจะซบเซาไปสักพักหนึ่งค่ะแต่มันจะรอดได้งานเยอะงานหนักงานเหนื่อย ช่วงชีวิตตอนนี้ก็ คุณอาจจะอยากหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ก็ได้นะว่าบางทีคุณต้องการอะไร คุณอยากอยู่คนเดียวเพื่อที่จะคิดมองทางช่องทางใหม่ๆสำหรับชีวิต หรืออะไรที่มันตกมันเป็นตะกอนตกเคาะตกค้างอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางทีคุณก็รู้สึกว่ามันใช่งานที่เราอยากทำไหม บางทีเราเคยเป็นอิสระจนชินเราเคยทำงานที่เป็นอิสระแต่พอเรามาทำงานเป็นระบบเราอาจจะเข้ากับเขาไม่ได้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดเกินไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็คลายลงมันอาจจะเป็นพักๆค่ะอาจจะเป็นช่วงชีวิตพักๆหนึ่งก็ได้ ในลักษณะแบบนั้นความรักค่ะความรักเป็นยังไง ความรักช่วงนี้เหมือนคุณอาจจะกำลังคิดถึงการวิ่งตามความรัก อยากได้ความรักที่มันเติมเต็มคุณแต่ว่าคุณรู้สึกว่าไอ้คนที่คุณรักเนี่ยเขาไม่รักคุณเท่าไหร่มีแฟนเหมือนไม่มีอะอารมณ์นั้นอะ มีแฟนแล้วเหมือนเรารู้สึกว่าเรารักเขามากเลยนะ เราทุ่มเทเขามากเลยนะ เราหวงเขามากเราหึงเขามากแต่ทำไมเขาดูไม่ หึงไม่หวงเรามันอาจจะเป็นอารมณ์ที่เซนซิทีฟหรือมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่คุณต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปแล้วเขาให้ไม่ได้เราก็เลยเกิดความเครียดเกิดความกดดันเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้ บางทีเราแบบ ก็มองดูว่าถ้าสมมุติในความรักเนี่ยถ้า เราทุ่มเทให้กับเขาเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็ต้องคิดว่าการที่เรา เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เขาไม่ทุ่มเทความรักให้กับเราอ่ะ เราก็ไม่ผิดอะไรใช่ปะ เราก็พยายามนิดนึง <laughs> แล้วก็พยายามนิดนึงพยายามจะปล่อยพยายามจะวางพยายามจะดูอะไรอย่างเงี้ยสักนิดนึงนะจ๊ะมันจะได้ไม่ทำให้คุณเครียดเกินไป บางทีความรักอะทำให้คุณเครียดเกินไป นะจ๊ะ อารมณ์นี้ อ่ะ มาดูกันซิว่า ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปบางทีบางคนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถึงคราวที่จะต้องเลือกก็ได้ พอเวลาเราเจอปัญหามันไม่โอเคถึงเวลาแล้วเราต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต ถ้าคุณจะยื้อคนสองคนไว้ในมือก็ลำบากหน่อยนะก็เครียดหน่อยนะไม่มีความสบายใจในความสัมพันธ์ที่มีคนมากกว่าสองคนขึ้นไปนะจ๊ะ หรือบางความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจว่าควรจะจบจากความสัมพันธ์นั้นดีไหม ควรจะปล่อยวางดีไหมนั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจความรักคนโสดล่ะคะคนโสดเป็นไง คนโสดเกิดการเริ่มต้นใหม่เกิดการทำใจเกิดการอยากรักตัวเองแล้ว บางทีช่วงนี้คุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแหละคุณอาจจะรักตัวเองเป็นถ้าคุณรอคนเก่าๆคนที่เก่าๆก็จะกลับมาหรือถ้าคุณรอคนใหม่ก็มีเข้ามาแต่คุณจะถูกอกถูกใจหรือไม่ บางทีสเปคคุณอาจจะสูงเกินไปไง ไม่ถูกใจ อยากจะมองหาคนที่มาเติมเต็มทำให้เรามีความสุขมันอาจจะเป็นความสุขแป๊บเดียวก็ได้นะมันอาจจะไม่เป็นความสุขระยะยาวก็ได้ เพราะฉะนั้นลองดูดีๆว่าความสุขนั้นน่ะ มันเป็นความสุขที่ดีสำหรับคุณได้หรือเปล่า นะจ๊ะ คนโสดโสดไปก่อนนะ คนเข้ามาเยอะอยู่เสน่ห์แรงอยู่โสดไปก่อนดีมากถ้าโสดไปก่อนจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เลยจะมีเข้ามานะจ๊ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหมชัดเจนว่าเราสองคนยังอยากได้ยังต้องการยังรักกันแต่สถานะไม่มีค่ะมันเหนื่อยถ้าคุณมองชีวิตที่มันเป็นรูปแบบของเราอยู่ได้ในแบบนี้คุณก็อาจจะไปได้ดีนะจ๊ะ อ่ะ รักสามเศร้าละค่ะ รักสามเศร้ารักซ้อนรักซ้อนเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่เลือกกัน ใช่เรารู้อยู่แล้วค่ะเราบางครั้งบางคนนะเข้าไปอยู่ในรักซ้อนรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดการทรยศหักหลังเกิดการแทงข้างหลังกันเกิดขึ้นแต่เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราเองอะรู้ทั้งรู้ถ้ารู้แล้วก็ต้องรับให้ได้นี่จ้ะเขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรักเขารักคุณแหละถามว่ารักไหมแต่มันเป็นความรักที่ไม่เยอะมากพอ เขาอาจจะดูดีมากๆก็ได้เขาอาจจะทำให้เราเสียใจมากๆก็ได้หรือคุณอาจจะทำให้เขาเสียใจก็ได้คือมันต้องความรักอะค่ะมันต้องใช้ความเข้าใจ มีปัญหากันก็ให้พูดให้คุยกันแต่ถ้าถามว่าเรารักเขามากทำไมเขาไม่รักเราเลยทำไมเขาไม่ทุ่มเทให้เราเลยอย่างเงี้ยเราก็จะเกิดความกดดันไหม เราจะเกิดความเครียดเราจะเกิดความกดดันเราจะเกิดความรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะประมาณนี้ เขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณไว้ แผนของเขาคือคนสามคนที่ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ใช่คุณทนได้ไหม สานสัมพันธ์เราจะจับมือกันได้ถ้าเราหนึ่งอดทนปรับตัว กับเขาเราจะต้องปรับตัวกับนิสัยเขาเราจะต้องปรับตัวกับสิ่งที่เขาทำเราจะต้องปรับตัวกับคนที่เรารักเราปรับตัวได้มากเราก็ทุกข์น้อยหน่อยถ้าเราปรับตัวได้น้อยเราก็ทุกข์เยอะหน่อย อารมณ์ประมาณนั้นเลย ก็ต้องคิดแล้วก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่า เราจะ อยู่ตรงนี้หรือจะไปเพราะว่าเขาวางความสัมพันธ์ไว้มันมี3คนจริงๆนะ Third Party อ่ะ อยากอยู่ก็มีความสุขได้แต่ถ้าอยากไปก็ตัดใจได้เช่นเดียวกันถ้าคุณใจแข็งพอ เขาอยากได้อะไรความสัมพันธ์นี้ เขาอยากได้อะไร เขาอยากให้เราจับมือกันไปนั่นแหละเขาไม่อยากให้ทะเลาะกันค่ะ เขาไม่อยากให้ทะเลาะกันแล้วก็บางคนน่ะ มันอารมณ์ของคนแบบ คนที่มันในนี่เกินไปอ่ะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่ต้องการอยากได้มากเกินไปทะเลาะกันอีโก้สูงเกินไปชอบสั่ง คนบางคนชอบสั่งค่ะ ตัวเองไม่ทำนะแต่อยากให้คนรักอ่ะทำอย่างที่ใจต้องการมันต้องดูบริบทของคนสองคนอ่ะมันไปกันได้ไหมอ่ะเธอสั่งฉันแล้วเธอทำด้วยไหมไม่ใช่ มาหึงมาหวงเรากะเกณฑ์ชีวิตเราถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันเยอะเกินไปอ่ะมันก็ยาก จริงๆ บางคนหึงแฟนตัวเองหูหึงเป็น เจอยังไงก็ไม่ไหวอะหมดไม่มีเหตุไม่มีผลมันก็ไม่ไหวอะนะ ก็ระมัดระวังนิดนึงสิ่งที่คุณควรระวังในเรื่องเงิน เดี๋ยวแสงสว่างจะมาแล้วเงินก็จะโอเคแหละ มันอาจจะมีอะไรดีๆมีข่าวดีมีโอกาสดีๆช่องทางใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่ต้องรอหน่อยนะจ๊ะทุกอย่างจะคลี่คลายไป แต่ทุกอย่างก็ต้องใช้ความอดทนต้องใช้การรอต้องอดทนกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะจ๊ะ คุณเป็นคนเก่งนะ จริงคุณเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้แต่บางครั้งคุณเองอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอารมณ์ร้อนเกินไปเขาเรียกว่าความต้องการของตัวเองมากเกินไปก็จะนำมาซึ่งความ ผิดพลาดนำมาซึ่งความรู้สึกไม่ดีได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะอ่ะ ขอไพ่แนะนำในเดือนนี้ค่ะไพ่แนะนำในเดือนนี้ความรักจะกลับมาแหละเดี๋ยวก็คุยกันดีๆได้นะ ได้ เพราะว่าบางทีบางคนอยู่กันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ใจมันยังคงรัก ใจยังคงรักมั่นต่อกัน แต่ต้องปรับนะอย่าใช้อารมณ์ค่ะ เธอดีฉันดีเธอเก่งฉันเก่งเธอไม่ดีฉันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมองถึงความสัมพันธ์ที่แบบ มันควรจะต้องปรับตัวมากๆเข้าหากัน ถ้าเราปรับตัวไม่ได้ เราเอาแต่เอาชนะหรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปเอาทุกสายสัมพันธ์ก็ยากต่อการเดินต่อนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในความรักทุกๆความรัก ในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ค่ะหย่อนบ้างหย่อนบ้างตึงบ้างอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เราสองคนไปกันได้น่าจะโอเคกว่า โอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ